ป้องเขาเป็นบอกว่ามาพับเสื้อผงเสื้อผ้าให้คุณแม่อะไร
ไม่จำเป็นต้องมีแฟนแล้วมั้ง
เออ
อืมจำเป็นอยู่
ตัวของพี่หอมเองอ่ะอ่ะสรุปยังจำเป็นใช่ไหม
อ๋อเหรอยังจะเป็นอยู่เหรอ
ก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดเลยอะไรที่โรแมนติกหรือว่าอะไรหวานๆนะปกป้องเป็นเป็นคนนั้นแล้ว
อืม
อือหือ
ทำได้ดีมากๆด้วย คือเขาสร้างความอิ่มเอมใจให้กับเราจนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาด
อืม
แต่ว่าถ้าใครสักคนจะเข้ามาไหมก็ welcome อยู่
อ่า
เข้ามาได้ แต่ว่าต้องเข้ามาแล้วก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้กับเรา เราเติมเต็มให้เขาเขาเติมเต็มให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผู้ชายที่เข้ามาต้องต้องดีเหมือนพ่อหรือว่าดีเหมือนลูกคะ
ผู้ชายที่เข้ามาต้องดีเหมือนลูก ให้ได้สักครึ่งหนึ่งที่ลูกทำ
อืมซึ่งทุกวันนี้มีเข้ามาบ้างไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
ก็ก็ก็เหมือนจะมีแต่ก็อายุห่างกันเกินไป
อ่า
ก็มีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาไม่พอดี
รู้ รู้สึกว่าหอมโสดมานานมากเลย
ใช่รอบนี้นานมาก
อืมโอ้นานมาก
เหมือนตั้งแต่มีลูกก็รู้สึกว่าชีวิตมันมันมัน happy อะค่ะ
อือหือ
แต่เสียดายความสวยที่ทำมาจากเกาหลีเหมือนกัน
อ่า
เออ
ก็รู้สึกว่า
ยังยังไม่ได้ใช้งาน
เฮ้ยมันไม่มีใครมาใช้จริงๆหรอ
เออ หรือว่ามันกลายเป็นเรื่องที่แบบขาดไปก็ได้
อ่า
ได้เออเออ
ความรักอ่ะ
ไม่ได้ใฝ่หาแล้วอะค่ะ
อื
เออ
คืออาจจะไม่ค่อยได้เชื้อเชิญเข้ามาด้วย
ม
อ๋อเราไม่เราไม่แบบไขว่คว้าไม่ได้
ปกติถ้าเราชอบใครหรือเรารู้สึกใครน่าสนใจอะเราจะเป็นฝ่ายรุกด้วย
อือหือ
อ่า
อ๋อ
ทีนี้เราก็กดความง่ายของเราลงเพราะรู้สึกว่านี่มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้
อ่า
แสดงว่าเราเพิ่มความแบบว่า
อืม
ยากขึ้นเข้าหายากขึ้น
คนอาจจะไม่ค่อยได้กล้าเข้าด้วยค่ะอืม
อืม
ก็ดูความเป็นตัวเราด้วยแหละ
หรือหรือคนเขาคิดว่าแบบดีเจต้นหอมอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออเพราะเราสวย
หอมว่าตามนิสัยหอมมันเข้ายากผู้ชายเข้าเข้าหายาก
อือหือ
อ่า
ผู้ชายจะกลัว
อืม
เขาอาจจะคิดไม่รู้ว่าจะเข้าช่องไหนดี
มีหลายช่องเลย
อืมอืม
ขอเพียงท่านบอกมาช่องจะเปิดให้ท่านได้เดินเข้ามาเยี่ยมชมเลยอะค่ะ
อืมเพราะพี่หอมน่าจะโสดหลายปีแล้วนะ
หลายปีค่ะ ประมาณแบบ เออ
สาม
สามสี่ปีเออ
ห้าปี
แต่
อืม
ใช่นานมาก
ห้าปีอย่างต่ำ
แต่พี่หอมก็เป็นคนอารมณ์ดีอะแต่ผู้ชายน่าจะรู้สึกว่าอยากจะเข้าหาอะ
นานมาก เออใช่
จริง
มันไม่มีโอกาสได้เจอด้วยค่ะ ก็จะมีแต่แบบฝากเพื่อนมาบอกว่าชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะมีเงื่อนไขเยอะจริงๆเออเงื่อนไขแรกท่านต้องรวยก่อนแค่นั้นอะ
อ่
อือหือ
คือถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยท่านรวยท่านมั่นคง
<laughs>
ท่านมีเหลือเผื่อแผ่อย่างเงี้ย ท่านเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาเลยค่ะท่านมีโอกาสสูงมากๆเลย
อ่า
แสดง
เพราะว่าเราทำงานเหนื่อย
แสดงว่าส
อืม
อ่า
เปคเราจริงๆไม่ได้ติดเรื่องอื่นเลยแต่ขอให้มีฐานะ
ต้องรวย
ด้วยวัยตอนนี้เป็นเรื่องฐานะการเงินแล้ว ต้องมาแล้วไม่เป็นภาระซึ่งกันและกัน
เออ
เออ
คือท่านต้องมีพร้อมของท่านแล้ว เราก็มีของเรา เราไม่ได้แบบว่าเออรวยมาแล้วเราจะไปแบบเกาะเขานะไม่ใช่นะ แค่เราไม่เกาะซึ่งกันและกัน
อืม
ปัญหาของท่านท่านแก้ได้ ปัญหาของเราเราแก้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่าง
อย่างนี้ดีกว่า
อย่างเพื่อนๆคนรอบข้างมีหาให้เหมือนแนะนำหรืออะไรงี้บ้างไหม
เพื่อนน้อยค่ะ
อืม
<laughs> แล้วเพื่อนก็เป็น
จริงเปล่า
แอล จี บี ที
อืม
อา
อืม
มันเลยไม่ถึงเรา
ระบบปาดเหรอปาด
เออ
ถ้าเขามีอะไรที่น่าสนใจมันจะผ่านเขาก่อน
ไปก่อน
แสดงว่าปาดก่อน
เออ
มันจะมีการกันซีนด้วยค่ะ
อ๋อ
มันไม่ถึงค่ะ
มีชื่อไหมคะว่าใครปาก
อีมะตูม
เอออุ๊ย
เฮ้ย คุณ คุณ คุณคุณ
คุณมะตูม
เขาเขามีคู่ของเขาแล้วนะ
เออ
คือคนชอบเข้าทางมะตูมว่า
อะฮะ
ชอบพี่หอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เขาไม่รู้ว่ามะตูมน่ากลัวที่สุด
อา
อืม
เออใช่ค่ะ กินแบบกินหัวกินหางกินกลางตลอด
โอ้ย
เออเออ
ตัว อะไรที่เคยผ่านเขาแล้วเราก็แบบ
ไม่เอา
มันก็ไม่ได้ เดี๋ยว
เออ
อืม
มองหน้ากันลำบาก
เออ
นอยไหม ทุกเทศ
หรือว่า
ทุก ๆ เทศกาลเราก็จะแบบโสด ๆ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  อย่างเงี้ย
เออมีแวบๆค่ะ มีแวบๆเข้ามาว่า
อืม
เอ๊ะ เวลาเนี้ยเรามันควรจะแบบอยู่กับใครสักคนไหม หรือบางทีเนี่ยปกป้องไม่อยู่บ้าน
อืม
อะฮะ
ปกป้องออกไปทำกิจกรรมของเขาข้างนอกกับพ่อแม่เขาหรืออะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเหลือเราอยู่คนเดียวที่เราไม่มีกิจกรรมทำเลย ในขณะที่ทุกคนออกไปข้างนอกกันหมดทำไมเหลือเราคนเดียว มันค่อนข้างเหงา
อืม
เอ๊ะจะจะร้องเหรอคะ
อือฮึ
จะร้อง <laughs> ห้า
อืม
ห้า ปีเทศกาลไหนเจ็บที่สุดคะ?
มา
ห้าปีก็เออวาเลนไท
อ
น์
เออ
า
อ๋อเจ็บสุดคือปีใหม่
เออทำไม
อืมไม่มีคน
ทำไมอะ?
มันควรจะแบบ เอ้ยพูดหันมาพูดว่า Happy New Year
Happy New
อ
นะกับใครสัก
Year
า
คนหนึ่ง
เออ
แต่ปกป้องก็คือหลับแล้วเที่ยงคืนก็ไม่ได้
<laughs>
ซึ่งนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
เออ
ก็จะ
ปีใหม่
ไม่กี่วันแล้วนะไม่กี่เดือนแล้วนะ
ถึงแล้ว เจ็บทุกสิ้นปีค่ะ
ปี
เอ๊
หรือว่าเป็นเพราะเราจัดรายการแบบแนวโค้ชไลฟ์บ่อยๆเลยทำให้รู้สึกว่าเออเรื่องชีวิตมันน่าเบื่อหรือว่าเออมันไม่ควรมัน
ย
มันมีหลายอย่างที่เข้ามาให้เรารับรู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ในชีวิตเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
เออ
อือฮึ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่านั้นสิ่งนั้นเป็นปัญหาแต่คนอาจจะมองว่า
อืม
อีนี่ฉลาดเกินเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่เล่นบทแกล้งโง่ได้นะ
อืม
เรา
อืม
แล้วแบวได้
เคยได้รางวัลนักแสดงสมทบนะ
เออ
เออ
แล้วคือตอนเนี้ยเราบอกเลยว่าเราไม่แบบงี่เง่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เออ
เราจะปิดหูปิดตาเลย
อืม
เออ
ขอเพียง statement ท่านถึงปุ๊บท่านบอกมาเลยค่ะ
อา
เออ
อยากทานนอกบ้านเหรอคะวันนี้ท่านดูแลตัวเองได้เลยค่ะ
เออ
ทำได้
<laughs>
ทำได้ด้วยวัยของว่าวัยเปลี่ยนความคิดของเปลี่ยน
เออ
หอมมีความคิดที่สื่อสารง่ายมากขึ้นอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น
อืม
ชอบได้ใช่อะไรบอกได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นแฟนก็ยังจำเป็นอยู่กับ สำหรับพี่หอม
ไม่ถึงจำเป็นค่ะ แต่ว่ามาก็ได้และหอมจะอันนี้ไม่ได้คุยนะคะ
เออ
ใครที่เข้ามาเป็นแฟนหอมมาในวันที่หอมตกผลึกแล้วอะคุณจะมีความสุขแบบมากๆเลยอะ
อืม
เออ
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณมีความสุขพร้อม support แบบเต็มที่
เออ
เออ
คุณไม่ต้องกังวลใจเลยว่าในอดีตคุณอาจจะเจอผู้หญิงที่งี่เง่ามาห้ามทำนู่นห้ามทำนี่
อ่า
อันนี้ไม่ต้องค่ะอยากทำอะไรบอกมาค่ะ
อา
อืม
พร้อม support
ฉันจะเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเลย
มีเงื่อนไขเดียว
เป็นแล้วเป็นคนคลั่งรักด้วย แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยใช้เงินเป็นทำงานเก่งด้วย
เออ เออ
เออ
add ไลน์มาได้เลย
อย่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เออ
อย่าเพิ่ง <laughs>
หอมนี่เลิศ
ค่ะ ปักต กร้าตรงนี้เลยกดกดตะกร้าได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เออหอมแต่หญิงสงสัยหลังๆนี่หอมชอบโพสต์ถามในชาวโซเชียลบ่อยเออเกิดอะไรกับชีวิตแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนหรือไม่มั่นใจอะไร
เออปัญหาก๊อกน้ำไม่ไหลก็โพสเออ
เออเออ เอออะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนรู้สึกว่าเคยคิดว่า ChatGPT จะทำหน้าที่ได้เร็วกว่า
ดีเออ
อืม
เออ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าบางครั้ง ChatGPT ไม่ฉลาด
อืม
ตอบคำถามผิดเคยขอเบอร์ให้หาเบอร์โรงพยาบาลนี้สิเอาอีกเบอร์หนึ่งมาให้
เออ
อืม
ก็เลยบอกว่าเธอเธอผิดพลาดแล้วนะแล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนในโซเชียลนี่แหละที่ตอบได้เร็วที่สุดแล้วก็หลากหลายฉะนั้นบ้านน้ำไม่ไหลไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างจะถามโค้ชเพื่อนๆในโซเชียล
เออ เราได้ผลไหม
เออ
ได้ผลแล้วก็แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด มาแล้วหาปุ่มบันทึกหน้าจอไม่เจอ
<chuckles>
ก็มีคนมาตอบแล้วตอบเคลียร์มากตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือเราควรจะหยุดทำเรื่องพวกนี้คนจะรำคาญเราไหมแต่ปรากฏว่าคอมเมนต์บางคนที่บอกว่าพี่ขอบคุณมากที่โพสต์เพราะกำลังหา
อืมเหมือน
อืม
คำตอบกับสิ่งเหล่านี้
กัน
เออเขาจะได้
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นตลาดความรู้
เออ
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 ต้นหอมมันมีค่าและมีคุณประโยชน์กับประเทศ
เออ เลิศ
อ่า
แล้ว
เออ
ถ้าถามเรารู้สึกว่าเราทำประโยชน์อะไรกับประเทศบ้างเนี่ยแหละสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วเราค้นพบแล้วค่ะ
แต่ถ้าบอกอีกมุมหนึ่งคือเรื่องมันก็เกิดจากต้นหอมเดียวเหมือนกันนะใช่ไหมมันแบบ
อืม
<laughs> มันเกิดจากกับเราอ่ะ
หรือเขาไม่ถามกันหรือเขาไม่ถามกันก็เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราลองถามโซเชียลสิเขาตอบเร็วมากเลยนะอืม
อืมอย่างงูล่ะคะ งูเข้าบ้านตอนนั้น
งูเข้าบ้านตัวเบ้อเร่อทำยังไง
เออ
อืม
มันต้องทำยังไงวะเพราะว่าเคยแจ้งเขาไปแล้ว
อือฮึ
เมื่อไม่เห็นตัวงูเราจะโดนด่าด้วยนะเขาจะ
อ่า
อืม
ด่านะเขาด่านะถ้าเขามาแล้วเห็นตัวงูเรียกมาจับอะไรอ่า
อ่า เออ
เออ
แล้วใครมันจะจับตัวงูได้วะเราก็โพสต์ถามโซเชียล
อืม
อืม
โซเชียลก็จะบอกเบอร์ลุงคนนี้เลย
อ่า
เออ
ลุงคนนี้เขาจะบอกวิธีการดักงู
อืม
เออ
ก็คือวันนี้ไม่เจองูก็ต้องดักสิมันเขาก็
อืม
เออ
เขาก็ขึ้นตาข่ายดักงูเลย
อืม
ไม่เกินสามวัน
ได้ผลเลย
โอ้โหมาตามนัดเลยจ้าเออมาเบลอเบล่าเลยเราก็
เออ อืม
งูเหรองูมา
happy แล้ว
ลุง
อยากให้อย่างอื่นมา
ๆ เออ
งูมาสิเบลเลอร์บล่าหมายถึงงูเบลเลอร์บ
อ๋ออ๋อ
เออ
ล่าใช้กับลุงไม่ได้
อา
เอาล่าสุดไม่เคยเห็นต้นหอมร้องไห้กลางรายการอะไรขนาดนั้น
ค่ะ เอาจริงๆตั้งแต่ทำงานมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีใครตำหนิการทำงานหอม
เออ
ตรงหน้า
เออ
อืม
แต่หอมรู้สึกสะใจว่า
ฮู้
มันแบบมันผิดจริงคือตอนที่เราเราเราทำรายการอยู่อะค่ะเราเอาใจลงไปเล่นเกมเราลืมว่าเราทำพิธีกรอยู่แล้วด้วยความที่ทุกคนสนิทกันแล้วทุกคนเขาลบกัน
ใช่
มันรู้สึกอุ้ยมันเขี้ยวอินอยากจะลงไปเล่นด้วยแล้วลืมว่าหัวโขนที่ใส่เป็นหัวโขนพิธีกรพอนัดพูดมาระเบิดอารมณ์ระเบิดอารมณ์แหละหอมว่าเขาเขาโดนมาเยอะมันมันตันความรู้สึกเขาแล้วอะแล้วพอเราอะแทนที่จะทำให้ทุกอย่างมันขมวดได้ดีขึ้นเราดันไปปั่นเพิ่ม
อินไปด้วย
สิ่งที่เขาบอกปุ๊บหรือเขาพูดมาเนี่ยนะคะในวันที่ถ่ายทำอะ หอมเป็นคนที่สแกนตัวเองได้เร็วมากเหมือนแบบมนุษย์ robot ที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพบความผิดพบความผิดเมื่อพบปุ๊บอะหอมยกมือไหว้เขาจำได้ว่าหอมยกมือไหว้อยู่ประมาณสามครั้งแล้วบอกเฮ้ยอันเนี้ยผิดผิดจริงๆเลยอะบรรยากาศในสตูเงียบมากนะคะเพราะว่า มันไม่เคยมีรายการไหนที่พิธีกรถูกตำหนิอย่างรุนแรงกลางรายการ แต่เราอะต้องถ่ายต่อ เพราะเอกกี้ก็ไม่ช่วยเรา
ทิ้ง
เอกกี้เป็นคนเล่น play safe เวลาจะพูดอะไรปุ๊บมันจะใช้สะกิดขา
เออ
ให้เราทำ
ให้เราพูดให้เราพูด
ให้เราพูดเออ
แล้วพอเราเกิดเรื่องปุ๊บเราไม่มีฝ่าย support เลยเพราะหันหน้าหนีเลยอย่างนี้เลย
อืม
แต่เราอะรู้ว่าผิดปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือการขอโทษ หอมขอโทษยกมือไหว้อยู่ประมาณสามครั้งนิสาน่ะกำลังด่าอยู่เลยเพราะว่าอารมณ์เขาขึ้นแล้วอะแต่เขาก็มีสปิริตพอที่เมื่อเรายกมือขอโทษอะจังหวะที่เขาพูดอยู่ว่าพิธีกรไปอะแล้วเขาก็โอเคค่ะ แต่หอมรู้ว่าอารมณ์ยังไม่ลงหรอกเพราะว่าเราต้องฮึบเนื่องจากรายการต้อง run ต่อ ลูกค้าก็รออยู่ พิธีกรต้องโฮงานทั้งหมดให้ได้แล้วก็พอเราโฮงานทั้งหมดปุ๊บมันจะเป็นแบบถ่ายเป็นเบรกเป็นเบรกเนาะพอ cut ปุ๊บมาตูมเข้าชาร์จก่อน กล้องเบื้องหลังเข้าชาร์จเรามาตูมเข้านิสาก่อนว่าเอ้ย you โอเค you ไหวไหมซึ่งเขาก็พูดความรู้สึกมาแหละว่าเขาไม่โอเคเลยเราก็ได้ยินแหละว่าเขาเขาตำหนิเราอยู่อ่ะมันก็เหมือนตันคอรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำให้คนคนหนึ่งเสียใจได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วทุกคนสนิทกับเราหมดเลยอ่ะ เราไม่ชอบทำให้คนที่สนิทกับเราเสียใจเราทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้โกติหรือใครหรือวอลเลอร์เฟิร์สก็บอกว่าจะร้องไห้แล้วพอพูดว่าจะร้องไห้แล้วอ่ะมันก็ร้องเลย มันก็มันก็เลยแบบเหมือนเบรกเบรกรายการไว้แป๊บหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำหรับเราเลยว่านี่คือสิ่งที่ ความเป็นมืออาชีพอ่ะอยู่กำลังหลุดความเป็นมืออาชีพอยู่นะ
อืม
แต่ความรู้สึกว่าสะใจมากมันต้องโดนอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เขาบอกเรามันถูกต้องหมดเลยถ้าไม่งั้นจะไม่มีใครดึงหอมลงมา หอมต้องรู้ตัวเองว่าตอนนี้หอมทำอะไรอยู่มันทำให้หอมได้บทเรียนค่ะแล้วก็เอ่อขอบเหมือนเหมือนกับเท็กซ์ไปหาเขาขอโทษขอโทษแบบมากๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าพฤติกรรมนี้ไม่ควรออกมาจากความเป็นมืออาชีพ
อ่ะแล้วอย่างกับนัดตอนนี้คุยคุยกันได้ปกติปะ
เอาจริงๆป่ะคะตอนกลับไปทำรายการนะเราไม่ได้เคลียร์แล้วเราแค่เป็นข้อความมันมีเส้นอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นรอยร้าว แล้วเข้ากันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันจนกระทั่งล่าสุดที่ไลฟ์แล้วเชิญเขามา อันนั้นน่ะเป็นรอบเปิดใจจริงๆที่เป็นครั้งแรกของการพูดความรู้สึกต่อหน้าว่าเราเสียใจขนาดไหนหอมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นเป็นวันที่ปลดล็อก
อืม
เรารู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะก็คือณวันนี้ค่ะ ไม่มีอะไรขาดใจ
อืม
แต่มันไม่แน่
อืม
คือหมายถึงนัดไม่แน่
นัดไม่แน่
นั้นไม่ ไม่รู้ว่าเขามีอะไรต่อ
เราเราไม่ได้ถามเขาเหรอว่าเออเขาเคลียร์ไหมอะไรเงี้ย
ไม่เขาก็พูดวันนั้นเลยว่าตอนแรกเขาอ่ะเขายอมรับเลยว่าเขาเขาจะไม่ตอบเทคข้อความหอมด้วยซ้ำเขาจะตอบแค่คำว่าค่ะ คือหอมพิมพ์ยาวมากอ่ะแล้วเขารู้สึกว่า อารมณ์ไม่ลงแล้วพี่หอมควรจะได้รับบทเรียนเขาจะพิมพ์แค่คำว่าค่ะคำเดียว
ซึ่งคำว่าค่ะมันเจ็บนะ
หอมเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยจ้ะ
เออ
เออ
เข้าใจป่ะว่าเรารู้สึกผิดกับอะไรสักเรื่องนึงอะแล้วเราอยากรู้ว่าเราได้รับการอภัยไหมอะ
เออ
อือฮึ
ซึ่งคำว่าค่ะต่อให้พูดแค่คำว่าค่ะมันเป็นการบอกว่าเขายังไม่อภัย
ไม่เออ
อืม
เออเราจะเราตายแน่
อืม
อืมแต่ดีว่าเขาก็ให้เกียรติในการเขาก็ตอบเราเพื่อให้เราสบายใจแต่สุดท้ายแล้วอะการเคลียร์การเจอกันต่อหน้าดีที่สุดมันปลดล็อกเลยอะเหมือนยกภูเขาออกจากอกค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
อ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
หอม
า
ค่ะ
อ่ะถ่ายรูปค่ะ insert ทุกคน